เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำดีหรือเรากำลังฝืนใจตัวเองจนเกินไปคะ
ครับ จริงๆการทำความดีเนี่ย มันก็ อาจจะต้องฝืนใจตัวเองบ้าง อย่าลืมว่าเราจะต้องตระหนักรู้ว่าเราเนี่ยมีกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาเนี่ย เขาไม่ชอบทำความดีเขาจะชอบทำในสิ่งที่เขายึดติดจะดีไม่ดีไม่รู้ฉันจะทำของฉันอย่างนี้ บางครั้งเราก็ต้องฝืนใจบ้างเช่นบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องยับยั้งกายวาจาปากคันปากอยากจะพูด บางครั้งเราก็ต้องฝืนใจยับยั้งบ้างถึงเรียกว่าการยับยั้งชั่งใจ เพื่อไม่ให้เกิดความเบียดเบียนทั้งกายวาจานั่นเองความดีบางอย่างก็ต้องฝืนใจเป็นธรรมดาเพราะเราต้องการจะพัฒนาชีวิตการพัฒนาเนี่ยคือการลดละความชั่วนิสัยเดิมๆที่ไม่เป็นประโยชน์ต้องลดละตรงนี้ต้องฝืนบ้าง พัฒนาความดีให้ถึงพร้อมพัฒนาความดีเนี่ยก็อาจจะต้องฝืนใจบ้างเพราะนิสัยเดิมๆอาจจะไม่มีความดีตรงนี้ก็ต้องพัฒนาขึ้นมาใหม่การฝืนใจเนี่ยอย่าไปรังเกียจรังชังมันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชีวิตอยู่แล้วนะครับ